ตายไปเลยตายอย่างสงบ
เอาเลือกใคร
ร้องไห้อ่ะ โอ้ไม่นะ
สวัสดีทุกคนค่ะ พนมมือด้วยค่ะทุกคน พนมมือแนบอกนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
โอ้
จะมีวันที่เราพูดพร้อมกันไหมคะทุกคน
ไม่มี
จะมีวันไหน เดี๋ยวจนซีรีส์จบแล้วจะมีไหมวันนั้น
ไม่มี
ขอส่งต่อไปที่เจ้าของช่องเลยนะคะ
เอาวันนี้ก็เป็นอะไร React ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part สอง อี พี ที่สองแล้ว
เย้
หลังจาก อี พี แรกทำเราหนักหน่วงประมาณหนึ่งและคิดว่า อี พี นี้ก็จะไม่ต่างกัน
หนักขึ้นหรือเปล่า
น่าจะหนัก
ขึ้นนี่คืออะไร
ทั้งทั้งทั้งตอนเลย
ตัวฉันน่ะ
ใช่ก็คือ
ก็ได้อยู่นะคะเมื่อกี้
อุ้ยมีเบลอด้วยอ่ะ
เบลอเองเห็นไหมเบลอเองเพราะว่า
สปอนเซอร์ยังไม่เข้า
ยังไม่ใช่สปอนเซอร์ก็เลยแบบว่าไม่อยากโชว์
ถ้าสปอนเซอร์ท่านไหนอยากให้แบบว่าเราโชว์โลโก้สินค้าเต็มๆเข้าได้นะคะาได้
เข้ ความพร้อมสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ก็พร้อมพร้อมอยู่
เมื่อกี้ก็ไม่พร้อมแล้วนะ
พร้อมอยู่
หมายถึงการดูซีรีส์ซิโว้ยไม่ได้เนื้อตัว
อ๋อ พร้อมมากพร้อมตั้งแต่
ไม่คาดหวังอะไรทั้งนั้น
อี พี แรกแล้ว
ก็คืออาทิตย์ที่แล้ว
อยากรู้ต่อว่าเรื่องจะเป็นยังไงเออใช่
แต่เขาบอกว่าซีรีส์มันแบบ อี พี ละปีใช่ป่ะหมายถึงว่าทั้งปีละหนึ่ง อี พี ถูกไหม
อืม
พวกเราพวกเราก็ตามซีรีส์เหมือนกันเนาะเพราะว่า
ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วมา อี พี เนี้ยพวกเราก็ดูหน้าแก่เพิ่มขึ้นมันผ่านไปแล้วหนึ่งปีเหมือนกัน
<laughs> มิ้นเป็นไรครับ
กำลังว่าแบบเอ้ยเมื่อกี้เขาพูดถึงกล่าวถึงเขาด่าหรือเขายังไงกำลังแบบประมวลผลอยู่ว่าแบบ
เดี๋ยวครูจะเปิดเพลง แล้วคนที่อยู่ตรงกลางวงจะฟังเพลงแล้วก็เคลื่อนไหวไปตามความรู้สึกเลย
เรามาทายดีกว่าว่าเป็นเพลงอะไร
มีเพลงเป็นตัวกระตุ้นเดี๋ยวให้พี่ใจเป็นคนเริ่มทำก่อน ส่วนคนที่อยู่รอบๆวงค่ะ
ปลุกกันเธอเรา
จะคอยสังเกตว่าท่าทางการเคลื่อนไหวการขยับตัวหรือว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไง
แสงบนเวทีเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องของการสร้างความสวยงามเท่านั้น
แต่มันดูมีความสุขเนาะ
แต่มันยังช่วยสื่อสารเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นบนเวทีด้วย
โอ๊ย มีผู้ชายมารุมดูด้วยเหรอเนี่ยเขินจังเลย
โคตรโคตรจะก้อยอ่ะ
โอ๊ย สกปรก
ก็เขาบอกแล้วว่า
เขาเล่นเป็นตัวเอง
ไอ้ใจ มึงว่างอยู่ปะ หรือมึงต้องไปไหนต่อไหม
อ่า เอามาติดซ้อมอีก
ไม่ตอบเหรอ อุ้ยไม่ตอบด้วยอ่ะ
ไม่แต่ไม่แต่ แต่มันดูเลิกลักนะ
ผมมีนัดแล้วว่ะ
เออ กูก็ไม่อะไรจะอวด อะไรวะ นี่
อ้าว
เฮ้ยมึงเอากับเขาด้วย
ดูหน้าเต๋สิ
เปล่าน่ารัก
เงินหน้าไม่โอเคแล้วเนี่ย
เออ
อืม
ก็พี่ช่างสักเขาว่างพอดีอ่ะ ก็ถ้าจะรอก็รอถึงเดือนหน้า นี่เขาก็อุตส่าห์รัดคิวให้ ทำไมอ่ะ
คือบอกสักนิดอะก็ดีอะ
ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่
มาลุ้นกันนะ ว่า อี พี นี้เราจะอยู่ฝั่งไหน
พ่อแม่มึงเขาจะไม่ว่าหรอ รอยสักสวยดีอ่ะ ขอบคุณนะ
คือเต๋มันก็ดูพยายามที่จะแบบ
เข้าใจ
เหมือนปรับเข้า อืม
พูดเสียงชื่อเจ้า
แหม
ชอบเมาแล้วพูดภาษาจีน
พูดไม่หยุดเลยด้วยนะ
นอนนี่แล้วกันนะ จะได้ไม่อ้วกเลอะเตียง
อยู่ไปเถอะ
แนนพยักหน้าไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้
เอออีนี่ไงครับ
เมาขนาดนี้กูจะทิ้งมึงกลับหอได้ไง
โอ้ย
โอ้ย
รักตาย
รักแหละ
โอ้ย
ตายไปเลย ตายอย่างสงบ
ละมุนบอย
ชอบ
คล้ายกับโรตีบอยหรือเปล่า
ญาติญาติกันก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้ย
อยากกินเลย
อ๋อ
จะได้หายแข็ง
ใครจะเกลียดเตะลง เอาอีกแล้วนะ
อย่าโดดเรียนนะ
โอ้ย
น่ารัก
แปลว่าเธอยังทิ้งบุคลิกเดิมของเธอไม่ได้เนอะ คือครูเข้าใจ
พอพูดเรื่องเรียนขึ้นมามาเลยแบบ
ที่เธอเล่นกับบุคลิกจริงๆของเธอมันขัดกันมาก ครั้งนี้ไว้ซีนะคะ
โอ้โห
โอ้ย
ปรับปรุงแก้
เอ กับ ซี เลยนะ
แต่ว่าถ้าครั้งหน้าเนี่ยมันยัง
ภาสกรเนี่ยมันดึงมีน
อาจารย์ดูแปลรักฉันสิคะอะไรนะดึงมีม
นะคะพี่แนน
ดึงมีน
คำถามก็มีอยู่ว่าทำไมเราถึงต้องออกผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะออกมาด้วย ในเมื่อผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใช้ที่โกนหนวดของผู้ชายได้เหมือนกัน ไหนใครตอบได้บ้าง
มามึงตอบดิ
อืมว่าไง
เพราะว่าลักษณะของที่จับอะครับ
อืมดีมากอันนี้ถูกต้องเลยนะ เป็นการยกตัวอย่างที่ดีในเรื่อง
อันนี้คือโดนชม
ถูกทาง
บริโภคพัฒนาเป็น product เพื่อเจาะตลาดกลุ่มเป้าหมาย
ชอบทางนี้
มาทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ กับเรา
คัดครับ
คือไงดีอะ ตอนน้องไม่พูดก็ดูดีอยู่นะ
เอ้า
อ้าว
พอเล่นแล้วมันดูแบบ สาวอะ
เอ้า
แต่มันคือโอเอ๋วมันโดน เรื่อง character
อืม
ตัวเองตลอดเลยอะทั้งอาจารย์แล้วก็ทั้ง cast อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดสองร้อย
เพราะว่ามันยิ่งแบบทำให้ ชัดมากขึ้นว่ามันไม่เหมาะ
ดื่มสองแก้วเลย
อืม
ช่วงนี้เรียนหนักหรอครับ
โคตรกังวลอะ
อืม
แคสอยู่นั่นน่ะ แคสไม่รู้แคสยังไงละ เล่นไปสมทบไปกูซื้อได้แค่หลังคาบ้าน
โอ้ยโอ้ย เกินอารมณ์เหนียวอะ ไม่แต่เมื่อกี้ก็รู้สึกว่า โอ้เอ๋วมันฟังแล้วมันอาจจะมาจุดประกายตัวเอง
ไม่ซีเรียส
ว่ามันควรจะไปในทางที่เออทางที่มันตัวเองชอบหรือทำแล้วจริงๆมากกว่า
คิดได้
ว่าวันหนึ่งอะ
ไม่รู้นะเดา
โอกาสมันก็จะเป็นของกูเว้ย
เดาทั้งหมด
ไม่เป็นไรมึง มึงร้องก็ได้เว้ย ไม่เห็นเป็นไรเลย ร้องไห้แม่ง ไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ซะหน่อย
จะร้องตาม
จะลง
กูเข้าใจนะ แล้วกูจะอยู่ข้างมึง เราจะสู้ไปด้วยกันเว้ย แล้วมึงนะเป็นไงบ้าง
เขาบอกให้กูเล่นเป็นผู้ชายขึ้นอ่ะบอกกูสาวไป
โอ้ กูชอบที่มึงเป็นแบบนี้นะ แล้วกูก็เชื่อว่า ยังมีคนอีกเยอะที่ชอบมึงที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน
กูว่า กูอยากย้ายภาคอะ
นี่มึงเพิ่งเข้าภาคได้สาม
คนกะคนเรามันเปลี่ยนกันได้
จริง
คนเรามันเปลี่ยนกันได้มันผ่านมาปีนึงแล้ว
เร็วไง
ตอนแรก
อะไรนะ
สนุกอะ
แบบจะได้รู้เร็วไง
อืมรู้ตัวเองเร็ว
มึงจะเรียนอะไรมันก็ยากหมดแหละ
แต่ถ้ามันยากแล้ว
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะแต่
เอ๊
ทำไมกูจะไม่สู้ แต่นี่กูตั้งคำถาม
หรือมันเป็นวิธีให้กำลังใจแบบหนึ่ง
การที่กูต้องเป็นคนอื่นอะ แล้วกูอาจทุกครั้งที่กูต้องแสดงอะ
ไม่รู้ได้ไงว่าเขาสู้ไม่สุด
กูพยายามแล้วจริง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ๆก็ที่กูไปแคสวันเนี้ย
ทีมโอเอลค่ะ
เพราะกูจะสู้ให้สุดไง
เบรกแรกอยู่กระเตะอยู่เลยนะ
เออใช่ว่าจะตอนนั้นเอ้ย
เปลี่ยนเร็วนะ
ดูอย่างพี่ขิมดิ ไอ้เฮียแม่ง cast ไปเลยร้อยครั้งอะ แม่งก็ยัง cast
เนี่ยเริ่มเปรียบเทียบแล้ว
มึงเพิ่งไป cast มาครั้งเดียวเองนะ
ไม่เตะมัน
ก็ตอนนั้นกูว่างอ่ะ กูเลยไปนั่งเล่นกับพวกไอคิว
นั่นไง
อ๋อ
ตัวแปรเริ่มเยอะ
พวกไอ้คิว
เนี่ย
โอ้ย
คือตอนเนี้ย
แล้ว
สารที่มารับกันอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องว่าเต๋มัน
ใช่
เอโอเอ๋วมาชอบโฆษณามากกว่า หรือเป็นตัวเองมากกว่า มันพอมันมีคำว่าคิวขึ้นมาเนี่ย
ในศิลปะ
ใช่
ถ้ามันไม่มี
ไปที่คิวเลยจ้ะ
พรสวรรค์อะมันก็ไปได้ไม่ไกลปะ
มึงไม่เคยอยากทำรีสอร์ทที่บ้าน
แต่บางครั้งสิ่งที่กูเคยไม่ชอบอะ
ปรับน้ำเปลี่ยนกันได้เปล่า
อ๋อ
กูอาจจะกลับมาชอบแล้วก็ได้ไง กูแค่
เต๋มันยังเคยไม่ชอบมะพร้าวเลย ครั้งแรกอ่ะ
เออ
ใช่
จริง
แล้วถ้ามึงไม่เคยบอกเรื่องนี้กับกูเลยวะ
เอาอีกแล้ว
นั่นไง
นี่เป็นเนี่ย นี่เป็นข้อผิดพลาดของน้องข้อหนึ่ง
อืม
ที่มีอะไรไม่พูด
กลับมาทีมเต๋
เออ
แต่ตอนนี้กูมั่นใจ
โอ้ยก็มีเหตุผลของตัวเอง
เอ็นไม่อยากเหยียบเรือสองแคมเราต้องเลือก
ตอนนี้เราต้องโปรเทคน้อง ดูสภาพมีเต๋นี่จะปากแจ๋วแน่นอน
มึงจะโอเค
อนาคตน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรา
ถ้ามึงว่าใช่มึงก็
เต๋มึงเอาไง
ลองเรียนก่อนก็ได้ แล้วถ้าไม่ใช่ก็ค่อยกลับมาเรียนการแสดง
ดี พูดดี
เอี้ยงวะ
หมา
ได้แล้ว
หมาแล้วนะ พวกเราหมาแล้วนะ
จะจริงถู
ไม่หมา
ก
ดีกันอีกแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
อืม
อืม
โอ้ย
ไม่ชอบที่ทำตัวเหมือนเพื่อนอะหรอ
โอ้
ฝังใจฝังใจโอ้ยใช้โลโก้
เอาแก้ว
อ่าหนึ่งนาทีแต่ไม่อ่านไม่อ่านไลน์แต่ลง story
อืม
พี่ casting เขาดูไม่ค่อยชอบกูเลยวะกูว่าไม่ได้ชัวร์เลย
เอางี้มากินข้าวกับพวกกู เดี๋ยวกูปลอบใจมึงเอง กูนัดไอ้จ่ายกับไอ้ท็อปไปแล้ว มาเร็ว
โอ้อยู่ไหนลูก
ตอบแล้วเปล่า เอาละเลือกใคร
ไป
พาไปด้วยเลย จบ ง่าย
อ่าใช่ใช่ใช่
ๆ อะไรวะ
เอ้า
โอ้โห
โอ้ย
ทำไม
ไม่
ตอนพิมพ์คลิปปะเนี่ย
ไม่โอเค
เต๋ทำแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ
เรียนนิเทศจริงปะเนี่ย ไม่พิมพ์อย่างนั้น
ไม่โอเค
พี่ขิมชวนแล้วไปด้วยกันไหมอย่างเงี้ยทำไมไม่พิมพ์อย่างนั้น
เออ
โอ้
ทำไมการที่จะทำอะไรที่ตัวเองรักเนี่ย มันถึงยากขนาดนี้วะพี่
อยากกินข้าว
เอาไม่งั้นเขาก็รวยกันหมดแล้วสิ
แคสไม่ผ่านบ่อยๆเดี๋ยวมึงก็ชินเองแหละ เหมือนที่พี่คิมไง
อ้าว
สงสารเตเหมือนกันนะตอนเนี้ย
โอ้ยเต๋ไม่จอยเลย
เป็นไงบ้าง
เต๋
อย่าได้นะลูก เหรอ
คือแล้ว
หน้ามึงไม่ใช่อย่างนั้นเลย
เมื่อกี้หน้ามึงยังไม่ใช่อย่างนี้เลย
เออ
ติดทำงานกลุ่มอยู่
เพิ่งถอนนะ
อืม
เออพี่พี่ไอจีอะไรกันบ้างครับ
เข้าทางอีโอบอีกแล้ว
มาเดี๋ยวพี่พิมพ์
เรียกอีโอบมานะล่าสุด
ตายตายแล้วลืมตัว
เขายังไม่ทันทำอะไรเลยนะ
เออเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาชื่อใจเขาชื่อใจ
เอาใจใจ
พี่อยากเรียนคณะนั้นเหมือนกันนะ ภาคละครเขาดีอะ แต่สอบไม่ติดว่ะ
แพงยิ้มอะไรอะคะ
ก่อน
จี้ปม
เหมือนกำลังจะสื่อว่าแบบคือมึงติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
แบบทุกคนอยากจะเข้า
โอ้ย ต้องไปถามมันหรอกพี่ ล่าสุดมันย้ายไปเรียนภาคโฆษณาแล้ว
อืม
ขอโทษทีอ่ะไม่รู้ แล้ว ทำไมถึงย้ายอ่ะไม่ชอบเหรอ
มันยากอะพี่ ก็เลยเลือกเรียนที่ตัวเองทำได้ดีกว่าครับ
โอ้ย มันเป็นอย่างนี้
นี่ก็
ปากมึงเนี่ยนะ
เออ
ปากมึงเนี่ยนะ
นี่เพิ่งไปแคสมาครั้งเดียวก็เลิกชอบการแสดง
อีเต๋
อยากจะฟาด
รอบเดียวเองนะ
เออ ก็ถูกนะรู้ตัวเร็วก็ก็ดีแล้วอ่ะ
พี่ใจพูดถูกค่ะ
จะได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไง
จริง
จริง
ผมกลัวมันจะไม่รู้ตัวจริงๆอะดิพี่
โอ้ยมึงน้อย
จบไม่ทันเพื่อน
ยังไม่หยุดอีก
เพื่อนจบไปก่อนแล้ว
เราต้องแคสไม่ผ่านกี่รอบ
กินข้าวไปเลย
มันถึงจะดูไม่หล่อแหละในสายตามึงอะ ต้องเป็นร้อยๆรอบแบบพี่ขิมปะ มันถึงจะพอใจอะ
อ้าว
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นลูก
อย่าพลาดพิงสิลูก
โอ้ยนี่ไง
อืม
อ่ะ
เยี่ยมไปเลย
ทั้งคู่เลยอันเนี้ยทั้งคู่
อืม
พี่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
มึงพูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ย
กินกินกิน
เต๋
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตบ
ถ้ากูพูดเหี้ยใส่เพื่อนมึงบ้างมึงจะรู้สึกไง
มึงจะมาโทษกูฝ่ายเดียวไงมึงเป็นคนเริ่มก่อนนะ
กูเริ่มก่อนเหรอ กูเริ่มก่อนเหรอ
ก็มึงด่ากูต่อหน้าคนอื่นอะ
กูแค่พูดความจริง
เจ็บทั้งคู่อะ
พอตอนนี้มึงเห็นเพื่อนมึงเรียนแอดมึงก็จะไปเรียนตาม กูพูดผิดตรงไหน
กูไม่ได้ย้ายตามเพื่อน
แล้วเนี่ย เนี่ย
บอกว่าสักตามเพื่อนเหรอ
ตามเพื่อนใช่ปะ
ว่าแล้ว
แล้วที่ไปปาร์ตี้แดกเหล้าทุกวันทุกวันเนี่ย
ก็ไม่ได้ตามเพื่อนใช่ปะ
เต๋ปากปากมึงเนี่ยนะ
หาเรื่อง
บอกเพื่อนไปชวนกันไปทำงานทำงาน กูเห็นเพื่อนมึงชวนเดี๋ยวเล่น
เอ้า
อะไรของมึงตอนไหน
โกรธ
กูเห็นในไอจีหมดอ่ะ
กูพักอ่ะ
อุ้ยอันนี้กูขึ้นเลยเห็นว่าเห็นแต่เล่นเนี่ย
มึงก็มีข้อ
ตอนทำงานเขาบางทีเขาก็ไม่ถ่ายลงไหม
มึงรู้ตัวว่า
เออ
เออ
ตั้งแต่มึงคบเพื่อนเฮียเนี่ย แล้วมึงเปลี่ยนไปแค่ไหนอ่ะ
อ๋อ
คือเหรอ
ที่เห็นมึงเป็นคนแบบเพื่อนมึง
ปาก
เอ้ย
แล้วถ้าจริงๆเพื่อนกูทำให้กูหาตัวเองเจออะ แล้วถ้าจริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ย
อ๋อน้อง
อ๋อ
มึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
ไปไกลแล้วเนี่ย ไปกันใหญ่แล้ว
ตอนนี้ทุกคนแบบ
สติ
ใช้อารมณ์
ใช่ต้องต้องหยุดก่อน
พยายามจะเอาชนะแล้วอ่ะ
อืม
โอ้
ไอเต๋
ไอเต๋แล้วอะล่าสุดไอเต๋แล้ว
ไอเต๋อีโอบ
แล้วน้องก็แล้วน้องก็จะทำตัวให้สุดเลย
เนี่ยพูดไม่คิด
โอ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
เอส เอ็ม ซี อาร์ พื้นฐานที่แต่เมื่อกี้แบบ แต่เมื่อกี้เต๋มันพยายามจะช่วยใช่ไหม
ช่วยให้หลบ
คือพื้นฐานพวกมันรักกันแต่มันพยายามที่จะเอาชนะกัน
อืม
รองเท้ารองเท้าคู่
ปวดหัว
แตกสลาย
พังพัง
อ่ะรู้ ทำไมไม่คิดได้ก่อนหน้านี้
หมูบินได้
หนังสืออะไรวะ หมูบินได้ ด่าว่ากูอ้วนปะนี่ ด่าว่ากูอ้วนแน่ๆใช่ไหม แน่
เต๋มันพยายามจะสื่อว่า พยายามให้สุด
ว่ากูจะไปบินอะ
เป็นแอร์หรอ หรืออะไร
กูจะไปเป็นแอร์แล้วนะ
นี่ไง
ทำไมถึงไปเป็นแอร์
นี่ไง
อ้าวก็ กูอยาก
คือเหมือนตอนแรกมันศรัทธาพี่ขิมที่มันแบบ
เงินมันมั่นคงอ่ะ
เป็นคนมุ่งมั่นเหมือนกัน
เออมุ่งมั่นกับฝันอะไรอย่างเงี้ย
ฟรีแลนซ์เต็มตัวไง
มันเลยเอาหนังสือนี้มาให้
ก็เลยทิ้งความฝันนะนะ
นั่นไง
มึง มึง
ไม่แต่ตัวละครเราอ่ะผ่านโลกมาเยอะด้วยแหละ
กูไม่ได้ละทิ้งความฝันนะเว้ย ถ้าโอกาสมันมาถึงอ่ะ กูเอาแน่ๆอยู่แล้ว
อืม
แต่ฝันกูมันไม่ใช่แค่การแสดงอย่างเดียวไงมึง ตอนนี้กูต้องให้งานที่มันมั่นคงมาเป็นงานหลักกูไง แล้วเดี๋ยวงานแสดงมาเป็นงานเสริมก็ได้มึงเข้าใจกูหน่อยดิ
ถ้ากูไม่เข้าใจได้ปะ
มันใครเนี่ย
เต๋มัน
เงื่อนไขชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน
รั้นเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
มันรั้นมาก
ฟังนี่
ใช่
ทุกคนมันมีชีวิตมันมีความต่างกัน
ใช่
ก็เหมือนมันเอาตัวเองเป็นหลักเลยตอนเนี้ย
ใช่
แล้วพื้นฐานครอบครัวแต่ละคนก็คือไม่เหมือนกัน
เป็นไอดอลกูเลยนะเว้ย
มันมันคิดว่าเป็นพระอาทิตย์เหรอวะ
ปลื้มมึงมากกว่าพี่ท็อปอีก
ใช่เพราะมันคิดว่าตัวเองสำคัญนะ
ใช่
อืม โอ้ย
คือมันน่าจะมาจากฉากล็อกเกอร์อ่ะที่ที่เต๋คุยกับคิมนั่นแหละไอ้ใน อี พี ที่แล้วแล้วมันน่าจะศรัทธาคิมคิมมากๆในความพยายามของคิมอะไรเงี้ย คือเราก็เข้าใจว่ามันเหมือนเป็นไอดอลแล้ววันหนึ่งอ่ะมันไอดอลแบบที่เรา เป็นไอดอลในการ cast งาน ตามฝันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาอยู่ดีมาทิ้งไปอะไรเงี้ยในขณะที่มันก็แบบ เหมือนนับถือคนนี้มาตลอดอันนี้คือพยายามเข้าใจอยู่นะ มันก็คง fail แต่แบบแต่การกระทำที่ react ออกไปอ่ะมัน มันมันก็ไม่ใช่ไงมันไม่สมควรเหมือนกันแหละ
อืม
มันก็ควรที่จะเคารพ ในสิทธิ์ของเขาด้วย
ใช่การตัดสิน อย่ามายกเอ้า
โอ้ย
หรือพี่ใจโทรหา
น้องมาก
มึงหายไปไหนมา รู้ป่ะคนอื่นเขาเป็นห่วงอ่ะ
กอดกันเถอะขอกอดกันเถอะหน่อยเถอะขอร้องละ
โอ้เต๋
อีเหี้ยเขาก็เป็นไบโพล่าแล้วเนี่ย ร้องไห้อ่ะ
โอ้ไม่นะ
อันนั้นได้ร้องไห้ไปแล้ว
เตต้องมีสติ
เสียใจมากนะเว้ย
อืม
กูก็ไม่รู้ว่าทำไมกูถึงพูดอย่างนั้น
มึงไม่มีสติไงตอนนั้นอ่ะ
ใช่
ไม่ว่า
ถึงมันยากอะ แต่การมีมึงอะ มันทำให้กูรู้สึกว่า กูไม่ได้กำลังสู้อยู่คนเดียว
โอ้ย
แต่ตอนนี้เหมือนกูกำลังสู้อยู่คนเดียวเลยวะ
เตต้องเข้า
กูเข้าใจทุกอย่างอะ แต่มันก็เจ็บอยู่ดีอะ
กูสัญญา กูจะรักมึงเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลยเว้ย
กูจะรักมึงไม่มีวันเปลี่ยนเหมือนกัน
อาจารย์คือสวยเลย
I promise you the moon โอ้ย